สวัสดีครับ ทุกท่านพบกับผมอาจารย์ชัยชีวิตสุขได้ง่ายๆ สบายสบาย ทุกท่านครับ ถ้าจินตนาการว่า มนุษย์ทุกคนที่เราเจอเนี่ย หรือผู้คนที่เราเจอทุกคนเป็นคนที่มีความสุขโลกเราจะเป็นอย่างไรครับ โลกเรา คงมีแต่ความสุข คงไม่มีใคร ด่ากันทำร้ายกันใช่ไม่ใช่ วันนี้ ท่านลองจินตนาการว่า สมมุติว่าวันนี้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง นะหรือได้มรดกประมาณ30ล้าน60ล้าน นะ ท่านออกไปบนถนนเนี่ย เจอรถบีบแตรใส่ ท่านจะโกรธไหม หรือว่า เจอคนพูดอะไรที่ไม่เข้าหู ท่านจะอารมณ์เสียไหม ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าท่านจะไม่สนใจเลยเพราะว่า วันนี้ท่านเป็นมหาเศรษฐีมีเงินหลายล้านบาท อยู่ในมือ อารมณ์นี้แหละเขาเรียกอารมณ์ที่มีความสุข ขนาดเรา สมมุติ นะ เรายังมีความสุขเลยถ้าเป็นจริงจะขนาดไหน ความสุข มันมีทั้งการเงินและก็ความรัก ด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้เราสมมุติว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเรายังมีความสุขเลย ใครจะว่าอะไรเราเราก็ ปล่อยวางไม่สนใจ แล้วถ้าสุขภาพเราแบบตื่นขึ้นมาเราหนุ่มสาวแบบ หน้าตาอย่างกับดาราอย่างกับ นางแบบนายแบบ สุขภาพเราแบบแข็งแรงอย่างกับนักกีฬา แล้ว เรามีความรักที่ดีอีกมีคนข้างๆที่ คู่ครองที่สวยงามอีกและนิสัยดีอีก ท่านว่า ท่านจะมีความสุขไหม ท่านจะไปสนใจกับ เรื่องที่ไร้สาระหรือว่าเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดใจไหมครับ ดังนั้น วันนี้ถึงแม้ว่าเรื่องที่ผมสมมุติจะยังไม่เป็นจริงหรือว่าเป็นจริงแล้วสำหรับบางคน คนที่มีความสุขเท่านั้นนะครับ ที่จะ ไม่ทำร้ายใคร ไม่โกรธตัวเองไม่ตำหนิตัวเองและไม่หงุดหงิดใส่คนอื่น วันนี้ ถ้าเราเจอใครที่ หงุดหงิดใส่เราหรือว่าทำพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสม เรา เข้าใจเขานะครับว่า เขามีความทุกข์ทรมานอยู่ในใจ มากมาย เราก็ได้แต่ เมตตาและให้อภัยเขานะครับ ตัวเราก็เหมือนกันถ้าเรายังอยู่ในสภาวะ ทุกข์ทรมานอยู่ ก็แสดงว่า เรา ควรเมตตาตัวเอง รักตัวเอง แล้วเห็นข้อดีของตัวเอง อยู่เสมอ ถ้าทุกคนมีความสุข เริ่มจากตัวเรา ชุมชนเราครอบครัวเราก็จะมีแต่ความสุข จะไม่มีใครทำร้ายกัน ใช่ไม่ใช่ ขอทุกคนทุกท่านมีความสุข ด้วยตัวเองไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบัน ทั้งวัน ทำแบบนี้วันต่อวัน สวัสดีครับ